ใครที่ฟังอยู่ณขณะนี้นะครับและอยากได้เสื้อเลโอเนลเมสซี่ที่ใช้สวมใส่ในฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมาและเมสซี่ก็พาทีมคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จนะครับตอนนี้การประมูล bid แรกมาแล้วนะครับโดย bid แรกครับมีผู้ยื่นเข้ามานะครับอยู่ที่ 5.2 ล้านปอนด์คิดเป็นเงินไทยก็ไม่เท่าไหร่ครับ183 ล้านบาทเท่านั้นนะครับแต่ว่าการประมูลมันยังไม่จบเท่านี้ครับเพราะว่าเขาจะเปิดให้ประมูลถึงวันที่ 14 ธันวาคมนะครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ และนี่นะครับก็คือเซตเสื้อ 6 ตัวนะครับที่เลโอเนลเมสซี่ใช้สวมใส่ในฟุตบอลโลกปี 2022 ที่ผ่านมาใช้สวมใส่ในการพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 3 และก็เป็นการคว้าแชมป์โลกครั้งแรกครับของเลโอเนลเมสซี่ด้วยแหละครับ นี่แหละครับทั้ง 6 ตัวไล่มาครับเกมในรอบแบ่งกลุ่มครับมี 2 ตัวนะครับเกมเจอซาอุดิอาระเบียนัดแรกที่แพ้ครับเกมนัดที่2ครับที่เจอกับเม็กซิโกและตัวที่หายไปนะครับนั่นก็คือการหายไปในเกมที่เจอกับโปแลนด์ครับซึ่งเป็นเสื้อตัวสีม่วงครับซึ่งเมสซี่ก็ได้แลกเสื้อกับผู้เล่นของทางโปแลนด์ไปนะครับส่วนที่เหลือนะครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับกับออสเตรเลียรอบ 8 ทีมกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็รอบ 4 ทีมนะครับกับทีมชาติโครเอเชียและก็รอบชิงครับกับทีมชาติฝรั่งเศสครับเสื้อ 6 ตัวนี้นะครับจะประมูลกันแบบยกเซตเลยแหละครับ สำหรับเสื้อเมสซี่ทั้ง 6 ตัวในเวลานี้นะครับตอนนี้อยู่ที่นิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกานะครับอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของชอทีบีซึ่งชอทีบีนะครับก็เป็นหน่วยงานที่เป็นเกี่ยวกับประมูลเสื้อของนักกีฬาระดับโลกอยู่แล้วนะครับนี่แหละครับตอนนี้ใครอยากจะไปดูนี่สามารถไปดูได้เลยนะครับที่สำนักงานใหญ่ของชอทีบีที่นิวยอร์กครับ สำหรับเวลาในการประมูลเสื้อทั้ง 6 ตัวของเมสซี่นี้นะครับก็จะยาวจนถึงวันที่ 14 ธันวาคมนะครับนั่นหมายความว่าในเวลานี้ทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็ยังมีโอกาสในการคว้าเสื้อเมสซี่ทั้ง 6 ตัวนี้มาอยู่ที่บ้านของตัวเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับคุณก็ต้องสู้ราคาหน่อยเพราะว่าตอนนี้นะครับ bid แรกที่มีการเสนอเข้าไปนะครับให้กับทางทอทีบีนะครับอยู่ที่ 5.2 ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับหรือคิดเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ 183 ล้านบาทด้วยกันสำหรับเสื้อ 6 ตัวนี้ครับ และนี่นะครับก็เป็น bid แรกนะครับที่ได้มีการเสนอเข้าไปในการประมูลซื้อเสื้อลีโอเนลเมสซี่ในการสวมใส่ในฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมาครับอยู่ที่เกือบๆ200 ล้านบาทด้วยกันครับ และจากนี้นะครับเหลือเวลาอีก 14 วันนะครับก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าราคามันจะไม่จบตรงที่ตรงนี้อย่างแน่นอนครับก็เชื่อว่าราคาตามที่ชอทีบีเขาตั้งไว้ราคาก่อนหน้านี้ครับเขาประเมินกันว่าเสื้อเซ็ต6ตัวนี้ของเมสซี่ครับน่าจะขายได้อยู่ที่ประมาณ 8 ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับหรือว่าคิดเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 320 ล้านบาทด้วยกันแหละครับ หลังจากนี้ก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าเสื้อทั้ง 6 ตัวนี้นะครับมหาเศรษฐีคนไหนจะได้ไปครอบครองครับแล้วราคาเสื้อของเมสซี่ที่ใช้แข่งขันในบอลโลกครั้งนี้นะครับจะจบลงอยู่ที่ราคากี่บาทก็ต้องมาตามลุ้นกันครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดอย่างไรกันบ้างครับคิดว่ามหาเศรษฐีคนไหนจะได้ไปครอบครองและคิดว่าราคาเสื้อ 6 ตัวนี้จะจบลงสักกี่ล้านปอนด์ครับคิดเป็นเงินไทยกี่ล้านบาทคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์มาพูดคุยกันเยอะๆฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับช่องโฟนตุงด้วยครับ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับ Suzuki จัดหนักจัดเต็มนะครับกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปีนะครับมีโอกาสลุ้นโบนัสใหญ่ถึง 3 ต่อด้วยกันนะครับกับแคมเปญที่ชื่อว่า Suzuki Triple Bonus Deal นะครับออกรถยนต์ Suzuki วันนี้มีโอกาสลุ้นโชคใหญ่ถึง 3 ต่อด้วยกันนะครับ3ต่อที่ว่านี้มีอะไรกันบ้างไปดูเลยครับ ต่อที่ 1 ครับผ่อนสบายๆครับเพราะ Suzuki ช่วยผ่อนนานสูงสุดถึง 2 ปีด้วยกันครับ ส่วนต่อที่2นะครับมอบส่วนลดเพิ่มเติมอีก 15,000 บาทนะครับสำหรับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับบุคลากรทางการแพทย์ และก็เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนครับ ส่วนต่อที่ 3 ครับมอบดอกเบี้ยสุดพิเศษครับสำหรับพนักงานเงินเดือนครับข้าราชการและก็พนักงานรัฐวิสาหกิจครับดิวจัดเต็มแบบนี้นะครับเฉพาะวันที่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่ www.suzuki.co.th ครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมซูซูกิทุกสาขาทั่วประเทศไทย ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ